สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก่อนที่จะได้รับฟังข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า ธรรมะเป็นเพื่อนตายของเรา รักธรรมะให้มากๆเพราะธรรมะนี่แหละจะเป็นเพื่อนตายสำหรับเราอยู่เคียงข้างเราตลอดไป ไม่ว่าเราจะอยู่ตามลำพังในป่าเขา ห้วยหนองคลองบึงไม่มีเหงา ไม่มีเศร้าส้อยซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้มไม่มีเลย มีแต่ความสบายธรรมะเป็นเพื่อนตายสำหรับเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกสิ่งอื่นไม่ใช่ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวแรกค่ะซึ่งผู้ปกครองและคณะญาตินาคยุวธรรมทายาทกว่า 1,000 ท่านเข้าร่วมพิธีตัดปอยผมพิธีขอขมามอบผ้าไตรและพิธีบรรพชาสามเณรโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองบ้านช่องลมค่ะที่จังหวัดระยองเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติค่ะ โดยในภาคเช้าเจ้าอธิการวาริศติกขาปัญโยเจ้าคณะตำบลบางบุตรเจ้าอาวาสวัดบึงต้นชันเป็นประธานสงฆ์ในพิธีตัดปอยผมนาคยุวธรรมทายาทซึ่งภายในงานมีผู้แทนนาคยุวธรรมทายาทได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้แด่ท่านประธานสงฆ์พร้อมทั้งได้กล่าวคำขอตัดปอยผมด้วยความพร้อมเพรียงกันค่ะ ทั้งนี้ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้ตัดปอยผมให้กับนาคยุวธรรมทายาท ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทแก่นาคยุวธรรมทายาทโดยมีใจความตอนหนึ่งว่า เนื่องในวันนี้ทางศูนย์ได้จัดให้มีการบรรพชาสามเณรเพื่อเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นโครงการที่ใหญ่ การที่ได้จัดบรรพชาสามเณรเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนา การที่ทุกท่านเข้ามาในจุดนี้จะได้ประโยชน์ 5 ประการด้วยกัน 1. ได้เป็นธรรมทายาท เราบวชแล้วได้เป็นทายาทพระพุทธศาสนา การบวชครั้งนี้เราจงภูมิใจ การเกิดของเราไม่ขาดทุนแล้ว 2. ได้ศึกษาเรียนรู้ถึงประวัติของพระพุทธเจ้า อยากให้ลูกๆตั้งใจปฏิบัติสร้างความดี 3. หลังจากที่เราได้เรียนรู้ประวัติของพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าทุกข์เป็นอย่างไร สุขเป็นอย่างไร 4. จากที่เราได้เป็นเด็กธรรมดา เราได้เข้าถึงไตรสรณคม และได้มีศีล10และ 5. การได้บวชครั้งนี้เราได้นำผู้ปกครองได้เข้ามาทำบุญ และผู้ปกครองจะได้เกาะชายผ้าเหลือง แต่ว่าจะได้บุญมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยว่า ศีลของเราบริสุทธิ์เพียงไร และภายหลังจากท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทแก่นาคธรรมทายาทผู้ปกครอง คณะญาติและท่านเจ้าภาพ ได้ทำพิธีตัดปอยผมให้กับนาคยุวธรรมทายาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานชาวระยองค่ะ ซึ่งในปีนี้ได้รับความสนใจและตั้งใจดีจากน้องๆเยาวชน และผู้ปกครองสนับสนุนให้กับลูกหลานได้มาบวชสามเณรจำนวน 115 ท่านด้วยกัน จากนั้นนาคยุวธรรมทายาทได้ทำพิธีปลงผม โดยมีคณะสงฆ์พระพี่เลี้ยงได้ปลงผมให้กับนาคยุวธรรมทายาทก่อนที่จะเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรในภาคบ่าย ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้ได้สร้างความปลื้มอกปลื้มใจให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างมากค่ะ ในภาคบ่ายนาคยุวธรรมทายาทพร้อมด้วยผู้ปกครองได้ประกอบพิธีเวียนประทักษิณรอบลานธรรม แม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวก็ตามค่ะ แต่ละท่านประกอบพิธีด้วยความปิติใจ ใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตบาทและผ้าไตร โดยผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรเอกชัยจีนคร ก่อนที่นาคยุวธรรมทายาทจะได้กล่าวคำขอขมาผู้ปกครอง และรับมอบบาตรและผ้าไตรจากผู้ปกครอง ซึ่งในวันนี้บุตรหลานของทุกท่านได้มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ให้แก่ชีวิต ด้วยการบรรพชาเป็นสามเณร จากนั้นเป็นพิธีบรรพชาสามเณรโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นพระอุปัชฌาย์โดยมีผู้แทนนาคยุวธรรมทายาทได้น้อมถวายพานพุ่มแด่พระอุปัชฌาย์ ตามด้วยพิธีขอบรรพชา พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้คล้องอังสะก่อนที่นาคยุวธรรมทายาทจะได้กล่าวคำขอบรรพชาโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเปลี่ยนผ้าห่มครองเป็นผ้ากาสาวพัสคือผ้าเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนาผู้ถึงพร้อมด้วยสรณคมและศีล10ซึ่งการบรรพชาสามเณรในครั้งนี้เพื่อให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามีความรักความศรัทธาต่อพระรัตนตรัยมีพื้นฐานการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องดีงามรวมถึงเป็นการเติมแก่นสารธรรมะให้กับผู้บวชทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองมีความภาคภูมิใจในบุตรหลานของตนค่ะ ซึ่งภาพดีๆเหล่านี้ที่เกิดในวันนี้คือภาพพลังอายุแห่งการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ
แปลว่าผู้มีลาภชื่อ
เป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะว่าเราทำดีได้ดีเป็นยังไง
อาตมาขออนุโมทนาขอบใจ ศูนย์ปฏิบัติธรรม
นะคะ
จังหวัดระยองเขาช่องลม
ทำแล้วทำไม่ดีแล้วมีที่ไหนเป็นที่ไป
อีกหลายๆแห่งที่ได้จัดในจังหวัดระยองนี้
ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะหากไม่ได้มาบวชแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้เรียนรู้เนี่ย
ก็สนับสนุน
มีโอกาสยากนะคะ
ขวนขวาย
แต่ถ้าหากได้มาบวชเรียนศึกษาธรรมะแม้เวลาจะสั้นนะคะแต่อย่างน้อยๆค่ะน้องๆก็ยังมีโอกาสีที่จะได้
ขออนุโมทนาขอบใจตามโรงเรียนต่างๆที่ได้ส่งนักเร ยนเข้ามาเข้ารับการอบรม
เรียนรู้เรื่องราวดีๆกลับไป
ตามเจตนาตามวัตถุประสงค์
อย่างน้อยๆนะคะน้องๆที่ได้บวชก็รักในพระพุทธศาสนา
ของศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองและ
รู้จักการทำทานการรักษาศีลการนั่งสมาธินะคะ
วัดในจังหวัดระยอง โรงเรียนในจังหวัดระยอง สมัครเข้ามา เสียสละเวลา
และสำหรับท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะที่
ที่สำคัญที่สุดก็คือมารดาบิดา
ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไลน์กลุ่มอย่าลืมนะคะ
ยอมให้ลูก เข้ามารับการอบรม
เชิญผู้ปกครองที่เป็นญาติของเราเข้าไปในไลน์กลุ่มได้เพราะว่า
มาเปลี่ยนแปลงผมบนศีรษะ
ในไลน์กลุ่มนะคะเราก็จะส่งภาพวันนี้นะคะ
มาครองผ้า
ภาพดีๆวันนี้นะคะเข้าไปในไลน์เป็นภาพสวยๆ
กาสาวพัส เชกเช่นนี้ เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ
และก็สามารถกดติดตามเพจศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านช่องลมได้ด้วยนะคะ
ของแต่ละท่านของแต่ละคน อาตมาภาพ ในนามผู้บริหาร
เราจะมีการจัดบวชพระบวชเณรเป็นประจำทุกปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองบ้านช่องลม
คณะสงฆ์ จังหวัดระยองต้องขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย
และก็มีความประสงค์ที่จะบวชเรียนต่อนะคะ
ที่ให้ความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา
เป็นชีวิตสมณะต่อนะคะ
ต่อสถาบันพระพุทธศาสนา
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีนะคะพระมหาโชตการ
การที่คุณบุตรเข้ามา
โชติกาโรนะคะปริญญาธรรม7 ประโยค
บวชนี้
นะคะท่านก็บวชโครงการบวชสามเณรจากศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองบ้านช่องลมนะคะ
ก็ถือว่ารับเอา มรดกทางพระพุทธศาสนาไปขยายผล
เดิมทีก่อนที่จะบวชก็เป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารนะคะตอนนี้ท่านก็เป็นพระมหาปริญญาธรรม 7 ประโยค
ไปต่อยอด ให้เป็นประโยชน์ให้เป็นแก่นสาร
อยากให้ลูกชายที่จะจบการศึกษาป.3 ขึ้นป.4 ครับ มีเวลาว่างที่มีประโยชน์ มีสมาธิให้มากขึ้นมากกว่าการอยู่บ้านแล้ว ใช้เวลาโดยการเล่นเกม ใช้เวลาโดยไม่ ประโยชน์ยังไม่มากพอ อยากให้เขามีสมาธิมากก็เลยคิดว่าอยากให้ลูกบวชภาคฤดูร้อนเนี่ยครับ ก็เลยมาปรึกษาดูจนกระทั่ง มาพบที่นี่ครับ แล้วก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ลูกเรานะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีมากแล้วเริ่มแต่ ตัดผมก็น้ำตาไหล ทั้งพ่อและแม่เลยน้ำตาไหล ก็รู้สึกปิติ รู้สึกยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไม่เคยมีความรู้สึกนี้มาก่อน มันมาจากข้างในจริงๆครับ รู้สึกปิติ รู้สึกดี จนกระทั่งลูกได้เป็นสามเณรรู้สึกว่าที่นี่ทำคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนามาก การที่ให้ลูกได้ศึกษาได้มีสมาธิได้นั่งอยู่กับตัวเองบ้าง ผมเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับเด็ก ยุคอนาคตถัดไปเนี่ย การบวชผมว่าอย่างน้อยก็ดึงสติเขา ผมเชื่อว่าเด็กหลายๆส่วนที่เข้ามาจะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ มีความยับยั้งชั่งใจในเรื่องของสิ่งดีและไม่ดีเขาจะแยกออก ด้วยพระพุทธศาสนากองเขา คัดกรองในสิ่งที่ มีประโยชน์ ศีลที่เขาได้รับถึงจะเขายังเด็กเขาอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ผมเชื่อว่า จะค่อยๆซึมซับไปเองครับ มีผลดีแต่อนาคต ของชาติ แล้วก็ของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปแน่นอนครับ
ย่าได้มาเห็นหลานเห็นรอยยิ้มหลานแล้วเห็นที่แบบเขามีความสุขกับการที่เขาจะบวชเรารู้สึกว่าย่าปลื้มมากเลยคือแบบไม่คิดว่าจะได้เห็นชายผ้าเหลืองหลานวันนี้เนาะ ดีอะค่ะดีเลยแหละมาเห็นวันนี้รู้สึกปลื้มค่ะ พิธีกรรมสถานปฏิบัติธรรมที่นี้ยอมรับว่า คือดีอะสามารถที่เอาเด็กดื้อๆคนนึงอะ ที่ให้เปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือได้อะที่รู้จักปฏิบัติธรรมรู้จักดูแลตัวเองรู้จักทำอะไรด้วยตัวเองแล้วการพูดการจากับผู้ปกครองก็ดีขึ้น ตอนที่ทำขมาขอขมากรรมขออะไรเนี่ยรู้สึกว่าดีมากเขาทำพิธีแบบที่เนี่ยขลังและดีมาก คือย่าเข้าตั้งแต่เข้ามาในพิธีย่าขนลุกตลอดแล้วนั่งรู้สึกว่าปลื้มอะปลื้มจนแบบ มันตื้นตันอะจนน้ำตาไหลตลอดนะเนาะแบบคือไม่เคยเห็นพิธีกรรมแบบนี้ ก็เลยหันมองหน้าหลานว่าถ้าปีนี้ไปได้ปีหน้าต่อนะลูกก็เลยว่าอย่างนี้แล้วเขาก็ยิ้มเขาก็บอกว่าครับ ก็รู้สึกว่าทำให้เราแบบตื้นตันไปอีกไง ไม่คิดว่าจะได้เจอคำพูดแบบนี้เนาะจากเด็กดื้อๆคนหนึ่งอะที่แบบ วันวันหนึ่งดูแล้วแบบ ไม่สนใจอะไรเลยค่ะแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ก็ขอบคุณสถานปฏิบัติธรรมที่เนี่ยคือดีมากยอมรับว่าดีมากเลยแหละ
ดีใจที่มีกิจกรรมแบบนี้ เพราะว่าก็ไม่เคย คิดว่าจะมีแบบนี้ แล้วลูกก็จะเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ แล้วลูกก็มาขอเข้าร่วมกิจกรรมเอง ก็ ฝึกวินัยได้หลายอย่างเลยเพราะตอนแรกน้องเป็นคนติดเกม ติดเล่นแล้วก็ชอบแบบโลกส่วนตัวสูง ก็มาเจอวันนี้ก็ดีใจที่น้องแบบว่า ยังไงอะสงบนิ่งขึ้นมีแบบสมาธิไม่สั้นเหมือนเมื่อก่อนถามอะไรตอบแบบฉะฉาน ก็โดยรวมก็แบบก็ดีอะอยากให้มีแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ ก็อีกพิธีหนึ่งที่ว่าเช็ดมือให้แม่ ก็ไม่เคยคิดว่าจะมีลูกเช็ดมือแบบนี้มันก็ดีใจอะไร มันไม่เคยเห็นลูกแบบมาเช็ดมือเช็ดเท้าให้ ก็มีน้ำตาคลอเบ้ากันบ้างวันนี้ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ BoonNews ค่ะก็ยังมีภาพบรรยากาศกิจกรรมในโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะที่ตามศูนย์อบรมต่างๆทั่วประเทศมาให้ทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยค่ะโดยที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีขอขมาและพิธีบรรพชาส่วนที่ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็ได้จัดพิธีตัดปอยผมเดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศปลื้มๆนี้โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อให้นักเรียนชายอายุระหว่าง 9-14 ปีได้มาบรรพชาเป็นสามเณรทดแทนคุณบิดามารดาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธและคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยนักเรียนชายทุกท่านได้เข้าโครงการมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งได้เข้าพิธีตัดปอยผมและฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์เพื่อน้อมรับการอบรมสั่งสอนจากพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงทางยังได้ฝึกสวดมนต์ท่องคำขานนาคเรียนรู้ความดีสากล 5 ประการเตรียมความพร้อมเป็นสามเณรเป็นเนื้อนาบุญให้กับพ่อแม่และหมู่ญาติ และในวันเสาร์ที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านได้รอคอยค่ะเป็นวันที่นาคยุวธรรมทายาททุกท่านได้ประกอบพิธีเวียนประทักษิณพิธีขอขมาและรับผ้าไตรจากผู้ปกครองซึ่งนาคยุวธรรมทายาทได้กล่าวคำขอขมาในสิ่งที่ผิดพลาดล่วงเกินเพื่อความบริสุทธิ์ความบริบูรณ์ที่จะได้บวชเป็นสามเณรทดแทนคุณของพ่อแม่ค่ะ จากนั้นผู้ปกครองได้มอบผ้าไตรให้กับนาคยุวธรรมทายาทด้วยความปลาบปลื้มปิติ และจากนั้นค่ะเป็นพิธีบรรพชาโดยได้รับความเมตตาจากพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายเป็นพระอุปัชฌาย์โดยนาคยุวธรรมทายาททุกท่านได้ขอบรรพชานุ่งห่มผ้ากาสาวพัสและได้ขอศีลขอนิสัยทางยังได้รับโอวาทจากพระอุปัชฌาย์เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นสามเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณะเป็นอายุของพระพุทธศาสนาและเป็นเนื้อนาบุญให้กับผู้ปกครอง โดยหลังจากนี้ค่ะสามเณรทุกรูปจะได้ฝึกฝนอบรมตนเองภายใต้การดูแลจากพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงจะได้ศึกษาธรรมะรวมทั้งได้นั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใสและปฏิบัติศาสนกิจเพื่อเป็นเนื้อนาบุญให้กับผู้ปกครองและญาติโยมต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนบรรยากาศณศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็ได้จัดพิธีตัดปอยผมในโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์มานพอัคคมานโวประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันเป็นประธานสงฆ์ค่ะได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าแก่นาคยุวธรรมทายาทก่อนที่เหล่านาคยุวธรรมทายาทจะได้กล่าวคำขอตัดปอยผมจากผู้ปกครองและคณะญาติ พร้อมกันนี้คณะผู้ปกครองคณะญาติรวมทั้งสาธุชนที่มาร่วมพิธีก็ได้ร่วมกันตัดปอยผมให้แก่นาคยุวธรรมทายาทท่ามกลางความปลื้มปิติของผู้ปกครองที่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุตรหลานได้บรรพชาเพื่อเข้ามาฝึกฝนอบรมตัวเองเรียนรู้หลักธรรมอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงค่ะ และเมื่อผู้ปกครองได้ตัดปอยผมบุตรหลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วคณะสงฆ์ได้ปลงผมให้กับนาคยุวธรรมทายาทพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและคณะผู้ปกครองก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทอันเป็นแนวทางให้นาคยุวธรรมทายาทมีกำลังใจมีศรัทธาที่จะเป็นหน่อเนื้อของพระพุทธศาสนาเข้ามาศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนและประพฤติปฏิบัติทั้งทานศีลภาวนาให้สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นสามเณรผู้เป็นที่พึ่งให้แก่บิดามารดาและหมู่ญาติค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดค่ะ สำหรับพิธีบูชาข้าวพระได้จัดขึ้นในเวลา 4:30 น.ของประเทศสวีเดนพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากทางสถานี GBN ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดโดยมีกัลยาณมิตรกัสมาอิริกสันเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรแดงโลกนิยมเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาไทย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสมรแก้วใสและกัลยาณมิตรดอกอ้อมีนิสัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรนิพาพรพิมภาคนำกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะทางด้านกัลยาณมิตรเตียงทองซอมกระโทกนำกล่าวคำแผ่เมตตา พร้อมกันนี้พระมหาบุญมาคุตตปุญโญเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มก็ได้เล่าถึงอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระซึ่งนับเป็นบุญใหญ่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากหลวงพ่อธรรมชโยท่านใช้คำว่าเป็นบุญใหญ่อสงไขยอัปปมาณังบุญของผู้ที่ต้องการมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ฉะนั้นทุกท่านจึงไม่ควรพลาดที่จะได้มาสั่งสมบุญร่วมกันซึ่งสร้างความปลาบปลื้มปิติให้แก่ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มเป็นอย่างมากค่ะ จากนั้นก็ได้ร่วมการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารทางยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยมีกัลยาณมิตรอุไรวรรณสตริงเฟลโลไกรฤกษ์และกัลยาณมิตรดวงใจไกรฤกษ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรอุเทนมาลีวัฒน์และกัลยาณมิตรรวินชินวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองทุนบุญรักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธโดยมีกัลยาณมิตรม้วยหลังแซ่ลี่และกัลยาณมิตรวันนีดุจพิบูลผลเป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้ง3คณะและสาธุชนก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์จากนั้นก็ได้ร่วมบูชาข้าวพระพร้อมวัดพระธรรมกายผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยมาถ่ายทอดค่ะเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งและคณะได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจและเยี่ยมเยือนคณะกัลยาณมิตรในรัฐนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงพร้อมด้วยพระครูสุวรรณวรการเจ้าคณะอำเภอลำลูกกาเจ้าอาวาสวัดสุวรรณบำรุงราชวรารามและพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าอาวาสวัดสว่างภพ เดินทางปฏิบัติศาสนกิจและเยี่ยมเยือนคณะกัลยาณมิตรในรัฐนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ในการนี้พระประหลัดสิริชัยฐานวโรเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์พร้อมด้วยเจ้าอาวาสจากวัดพระธรรมกายภาคพื้นอเมริกาและคณะสงฆ์ได้มาถวายการต้อนรับ จากนั้นได้รับฟังรายงานความเป็นมาและผลงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์จากกัลยาณมิตรพลวัฒน์นาคลักษณ์และกัลยาณมิตรพัฒน์อินลาภ ต่อมาพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ได้เมตตานำคณะสงฆ์ชี้จุดเพื่อเตรียมฝังลูกนิมิตและผูกพัทธสีมาอุโบสถวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ที่กำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะได้รับถวายภัตตาหารเพลจากคณะศิษยานุศิษย์และได้เดินทางไปเยี่ยมชมวัดวชิรธรรมประทีปเขตลองไอแลนด์รัฐนิวยอร์กโดยพระเดชพระคุณพระกิติยานวิเทศเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมประทีปได้ถวายการต้อนรับและนำชมสถานที่ ซึ่งวัดวชิรธรรมประทีปได้มีการฝึกสมาธิเป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะเริ่มตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาและสอนภาษาไทยรวมทั้งภาษาบาลีให้แก่ผู้ที่สนใจค่ะนอกจากนี้ทางวัดยังได้ออกวารสารธรรมประทีปทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเป็นประจำทุกเดือนเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยให้แก่ชาวไทยและชาวต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ค่ะได้รับทุนจากกระทรวงศึกษาธิการของประเทศนิวซีแลนด์ในการจัด Educational Hub for Ethnic Thai Community ซึ่งเป็นโครงการที่กระทรวงศึกษาธิการนิวซีแลนด์ค่ะร่วมกับสมาคมธุรกิจนิวซีแลนด์และไทยจัดขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบการศึกษาของนิวซีแลนด์ค่ะ วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ได้รับทุนจาก Ministry of Education หรือกระทรวงศึกษาธิการของประเทศนิวซีแลนด์ในการจัด Educational Hub for Ethnic Thai Community ที่จัดขึ้นโดยสมาคมธุรกิจนิวซีแลนด์และไทย ซึ่งการจัด Educational Hub นี้ค่ะ เป็นครั้งแรกของชุมชนชาวไทยในประเทศนิวซีแลนด์ที่ได้รับทุนและร่วมงานกับกระทรวงศึกษาธิการของนิวซีแลนด์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พ่อแม่ผู้ปกครองชาวไทย เข้าใจระบบการศึกษาของนิวซีแลนด์ ตลอดจนการเข้าถึงความช่วยเหลือและบริการของรัฐบาลนิวซีแลนด์ โดยมีการจัดทั้งหมด 10 session ค่ะ แบ่งเป็น 10 หัวข้อ ซึ่งจะจัดต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 เป็นต้นไป และสำหรับใน session แรกค่ะ เป็นหัวข้อเรื่อง ภาพรวมระบบการศึกษาของนิวซีแลนด์ โดยการสนับสนุนของทีมงานวัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ ซึ่งมีพระสงฆ์จากวัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์เข้าร่วมเป็น Educational Lead ภายในงานมีผู้เข้าร่วมฟังบรรยายหลายคน โดยนับเป็นโอกาสสำคัญที่วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อชุมชนคนไทยในประเทศนิวซีแลนด์ ร่วมกับรัฐบาลนิวซีแลนด์ และจะนำไปสู่โอกาสในการจัดกิจกรรมต่อๆไป เช่น การเผยแผ่ความรู้สมาธิ และการศึกษาด้านพระพุทธศาสนาในอนาคตได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติด Top 10 ค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับ 1 นครหลวง 14 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 10 อันดับ 6 แก้วภูทร 8 อันดับ 7 นครหลวง 9 อันดับ 8 นครหลวง 12 อันดับ 9 นครหลวง 11 และอันดับ 10 แก้วภูทร 1 ค่ะ ส่วน Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับ 1 จังหวัดยโสธร อันดับ 2 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 3 จังหวัดสกลนคร อันดับ 4 จังหวัดเลย อันดับ 5 จังหวัดลำพูน อันดับ 6 จังหวัดชลบุรี อันดับ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 8 จังหวัดลำปาง อันดับ 9 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอันดับ 10 จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอดสวด 6,315,808,080 จบ เนื่องในวันคุ้มครองโลก ตรงกับวันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ สวดแล้วนะคะ สามารถส่งยอดสวดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมถวายมหาสังฆทาน 10,000 วัดทั่วไทย กตัญญูบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปี ในวันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 วันคุ้มครองโลก ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้รวบรวมและนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า กัมมุนาโหติพรามโน คนดีดีเพราะการกระทำสำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ